สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM Story คลิปนี้คือคลิปอ่านไพ่ความรักรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม
เพื่อน
2564 ให้กับเพื่อนๆชาวมีน รับชมได้ทั้งเพื่อนๆราศีมีนแล้วก็ลัคนาราศีมีนนะคะ
รับ
วันที่นะคะจะใส่ไว้ให้ในช่อง description box ด้านล่างคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้นะ
แล้วก็
การอ่านในครั้งนี้นะคะจะเป็นการอ่านพลังงานโดยทั่วๆไปนะคะ อาจจะไม่ตรงกับเพื่อนๆชาวมีนทุกคนนะ ถ้าเรื่องราวที่เราอ่านนะคะ ไม่ตรงกับสถานการณ์ของคุณก็ถือว่าการอ่านครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะ เลือกรับเฉพาะส่วนที่ฟังแล้วมีความสุขสบายใจดีต่อใจนะคะ ถ้าอะไรที่ไม่ตรงหรือฟังแล้วไม่สบายใจก็ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะ และส่วนสุดท้ายนะคะ เป็นช่วงที่เราภูมิใจนำเสนอมากนะคะ เพื่อนๆหลายคนชอบนะ ก็คือการอ่านไพ่ Oracle นะคะ ที่เป็นไพ่ในด้านการให้คำแนะนำดีๆนะคะ ทั้งในเรื่องของความรักแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ อยากให้เพื่อนๆอยู่ฟังจนถึงตอนนั้นนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการอ่านกันเลยนะคะ พลังงานหลักๆของเพื่อนๆชาวมีนนะคะ ตอนนี้เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ เป็นไพ่ The Wheel ในบางสำรับนะคะ หรือว่า Wheel of Fortune นะคะ ไพ่พลังงานของเขานะคะ ก็เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ส่วน ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นไพ่10เหรียญนะคะ โอเค เห็นหน้าไพ่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าการอ่านครั้งนี้เป็นอะไรที่ดีๆแน่นอนนะคะ เนื่องจากในเดือนที่ผ่านมานะคะ เรามองว่าเรา เคยอ่านให้เพื่อนๆชาวมีนนะคะว่าโอเคคุณจะสิ้นสุดปัญหาเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดคุณเคลียร์คุณจัดการให้มันจบนะคะ แล้วก็การเคลียร์การจบทุกอย่างเนี่ยจะนำมาสู่การเริ่มต้นใหม่ ซึ่งมันชัดเจนเลยนะคะ เหมือนเป็นเรื่องต่อเนื่องของคราวที่แล้วที่เราอ่านนะ เพื่อนๆคนไหนที่เคลียร์ทุกอย่างจบแล้วนะคะ การเริ่มต้นใหม่มาแล้วจริงๆนะคะ ไพ่ของ Wheel of Fortune คือการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่ การ ทำอะไรใหม่ๆ refresh อะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นไปในด้านที่ดีนะ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ความสุขในครอบครัวของคุณนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะในด้านความรักนะ ด้านเงินทอง ด้านความมั่นคงก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ในบางกรณีนะคะที่ในบางคู่นะคะ ความรักอาจจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าเปลี่ยนคนใหม่นะ บางคู่ก็อาจจะเป็นตัดสินใจคุยกันนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ ปรับปรุงความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะคะ ทำให้มันกลับมาเป็นครอบครัวมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะการเปลี่ยนแปลงแบบไหนเรามองว่ามันเป็นเรื่องดีๆนะ เพราะมันมาพร้อมกับ10เหรียญนะคะ ส่วนตัวของเขาเนี่ย เราไม่แน่ใจนะคะว่าคนคนนี้เป็นคนใหม่หรือว่าคนเก่าในความสัมพันธ์ของคุณ แต่พลังงานเนี่ยมันเป็นพลังงานใหม่ๆนะคะ มันเหมือนเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น เหมือนเป็นเด็กคนนี้ค่ะที่เขามองถ้วยอ่ะ อัศวินถือโทษค่ะเด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นตัวแทนของอะไรที่ค่อนข้างจะใหม่นะคะความรู้สึกใหม่ๆการเซนซิทีฟการ ตื่นเต้นอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยนะคะเหมือนเขามองสิ่งที่ออกมาจากถ้วยด้วยความแบบตื่นเต้นนะอยู่ดีๆก็มีปลาออกมาจากถ้วยนะคะหรือว่ากำลังมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องตื่นเต้นอะไรเกิดขึ้นกับเขาก็ได้นะคะหรือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ตัวเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆนะคะสำหรับเขานั่นเองนะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานโดยภาพรวมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันแบบเจาะลึกเลยนะคะทั้งความคิดความรู้สึกของตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะคะแต่ว่าไพ่ตัวตนเนี่ยมันออกมาค่อนข้างดีนะเราว่าน่าจะเป็นการอ่านที่ดีนะคะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวเพื่อนๆกันก่อนนะคะเพื่อนๆชาวมีนนะขอไพ่5ใบนะคะให้กับความรู้สึกความคิดของเพื่อนๆตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ขออีก3ใบนะคะ ค่ะเพื่อนๆชาวมีนะคะ เราคิดว่านะคะเรา ขออ่านมันเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาดีกว่านะคะเพราะว่าเรามองว่าตอนนี้คุณมีความสุขดีแล้วอะค่ะกับชีวิตกับครอบครัวตอนนี้ เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวของอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะมันมีไพ่3ดาบนะคะมีไพ่1เหรียญ มีไพ่ ราชาถือดาบนะคะ7ถ้วยแล้วก็2ถ้วยไพ่เรื่องของความรู้สึกเนี่ยมี2ใบนะคะแล้วก็มีไพ่ของการตัดสินใจอีก2ไพ่ดาบนะคะเป็นไพ่ของการเลือกการตัดสินใจ ถ้าถามเรานะคะเรามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณเองนะคะอาจจะมีโอกาส ใหม่ๆมีความรักครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะมันทำให้อาจจะเกิดเป็นปัญหาในเรื่องราวของความรักที่มันมีมากกว่าคนสองคนก็ได้นะคะอาจจะมีเรื่องของ ความ อาจจะมีเรื่องรักสามเศร้านะในบางกรณีในบางคนนะคะ มันก็เลยอาจจะมีปัญหาในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ หรือไม่อย่างนั้นก็ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไปโฟกัสเรื่องโอกาสหรือหน้าที่การงานหรืออะไรใหม่ๆที่คุณได้รับมานะคะ ทำให้คุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาสำหรับเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ ความรักของคุณก็เลยอาจจะไม่ค่อยจะสู้ดีนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนมีอะไรหลายอย่างที่อยากทำนะคะ เหมือนที่ผ่านมาในหลายๆเดือนก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะสำหรับเพื่อนๆชาวมีนนะคะ เหมือนมีทางเลือกมีสิ่งที่ให้คุณตัดสินใจ หลายอย่างนะคะ หลายเรื่องนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณอาจจะอยากได้อยากทำหลายๆอย่าง มันเลยทำให้ตัวคุณเองยังไม่มีความพร้อมที่จะเดินหน้ากับความสัมพันธ์ หรือยังไม่ตัดสินใจ เลือก หรือถ้าเป็นในความรักก็อาจจะมีคนหลายคนที่คุณมองเอาไว้อยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่ว่า ในที่สุดแล้วนะคะ เรามองว่าคุณก็จะรู้ว่าคนคนไหนเป็นคนที่เข้ากับคุณได้มากกว่ากันนะคะ เป็นคนที่ คุณรู้สึกมีความสุขเวลาที่อยู่ด้วยคุณรู้สึกว่าใช่ว่าตอบโจทย์นะคะ คุณก็จะเลือกที่จะสานสัมพันธ์กับคนคนนั้นก็เป็นได้นะคะ ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าพลังงานมันอาจจะสลับกันได้นะ ในตัวตนของคุณกับคนรักคุณที่เราอ่านนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวสลับกันนะคะ ในที่นี้เรามองว่า มันอาจจะมีปัญหา ของคนหลายๆคนในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรัก แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะ เลือกที่จะสานความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งนะคะ ต่อไปนะ ก็คือเป็นเรื่องของการตัดสินใจเลือกนะคะ โอเค ทีนี้นะคะเราจะมาดู ความรู้สึกความคิดของคนที่เพื่อนๆชาวมีนนะคะ รักแล้วก็คิดถึง ขอไพ่ให้5ใบนะคะ เหมือนกันนะ โอเคค่ะ ค่ะเพื่อนๆชาวมีนคะไพ่ของคนที่เพื่อนๆคิดถึงหรือว่ารักนะคะตอนนี้จะเป็น ไพ่ เด็กถือดาบนะคะไพ่5เหรียญ ไพ่ High Priestess นะคะไพ่ Queen of Pentacles แล้วก็ ราชินีถือเหรียญนะแล้วก็ไพ่1ไม้เท้านะคะ โอเคพูดถึงไพ่ Major Arcana ก่อนนะคะคือไพ่ใบนี้นะคะ High Priestess นะจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงนะคะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะแต่ว่าจะเป็นในแง่ของคนที่มีเสน่ห์นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะลึกลับอ่านยากนะคะเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกนะคะก็ในที่นี้เนี่ยเรามองว่า เนื่องจากไพ่ในตัวตนของเขาเนี่ยมันมีเรื่องของการ เหมือนเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะเราก็เลยมองว่าในความสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้ตัวเขาอาจจะยัง ไม่ได้ เปิดเผยความรู้สึกให้กับคุณแบบชัดเจนนะคะก็เป็นได้นะเขาอาจจะ อย่างเชิงดูก่อนนะคะว่า คุณเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็แต่ถ้าถามว่าเขามีความรู้สึกมี passion กับคุณไหมเนี่ยมันมีค่อนข้าง เยอะเลยนะคะก็มันจะมาตรงกันกับไพ่2ถ้วยนะคุณ2คนก็รู้สึกคลิกกันรู้สึก มีความปรารถนาต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะแต่ว่า เรามองว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะค่อนข้างไม่ได้ไว้ใจหรือเชื่อใจคุณเต็มที่อะค่ะไพ่1เด็กถือดาบเนี่ยมันมาอยู่ตรงข้ามกับ ไพ่3ดาบนะคะเป็นเรื่องของการ มี มือที่3ก็ได้นะคะการทำอะไรที่แบบเป็นการทำให้ไม่สบายใจเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างหวาดระแวงในตัวคุณนะก็ยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะคะ ส่วน ไพ่ตรงนี้เนี่ยคือจริงๆปกติเราจะไม่อ่านไพ่แบบเรียงเป็นแบบนี้นะแต่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรค่อนข้างเหมือนเป็นการตอบคำถามมากกว่ามันค่อนข้างที่จะลิงก์กันในแง่ว่าเขาคิดยังไงคุณคิดยังไงเนี่ยค่ะเป็นความรู้สึกต่างฝ่ายต่างรู้สึกอะ เนาะเราว่านะคะ แล้วก็ เขาเองเขายังรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมีอะไรที่มัน อาจจะมีใครคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายตามอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่5เหรียญเนี่ยมันเป็นความรัก ความรู้สึกที่มันยังไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่อะค่ะถ้าถามถึงตัวเขาเขาก็รู้สึกว่าเหมือนคุณบางครั้งบางคราวคุณทอดทิ้งเขาให้เขาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนเขา มีความรู้สึกมากกว่าคุณหรือ หรืออาจเป็นไปได้ว่าเขาแค่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้รับการเติมเต็มในความรักเท่าที่ควรอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ทีนี้ ตัวเขาเองอะค่ะ ตัวตนเขาเนี่ย เขาเป็นราชินีถือเหรียญเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของทั้งเรื่องความรู้สึก เรื่องของการโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ เรื่องของ การที่เขามองอะไรทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะ เรามองว่าเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีเขานิ่งนะคะ อาจจะเป็นข้อดีที่ทำให้คุณตัดสินใจเลือกเขาในหลายๆตัวเลือกของคุณนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แบบมั่นคงนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณคนนี้น่าจะเหมาะสมกับคุณแล้วนะคะ คือในกรณีของถ้าคุณพบคนใหม่เลยนะคะ อย่างที่เราบอกมี2กรณีนะ ก็เป็นการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆด้วยกันละค่ะ แต่ว่าคุณก็อาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แก้ปัญหาเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วก็ตัดจบให้ได้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้ได้จริงๆแบบชัดเจนนะ ส่วนตัวเขาก็อยากจะขอให้คุณแบบชัดเจนกับเขาเหมือนกันนะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นความรักที่กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณควรต้องไปแก้ปัญหาเรื่องราวของความรักสามเศร้า การที่คุณเคยลังเลไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ทำให้ความรักครั้งนี้มันกลับมาเติมเต็มมี passion ต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็จะคอยดูอยู่นะคะ แล้วก็เราเชื่อว่าคนคนนี้เขามีสัญชาตญาณอะไรบางอย่างนะคะ คือถ้าเขารู้สึกว่าอะไรที่มันยังไม่โอเคไม่ชัดเจน เขาก็จะยังไม่เปิดใจให้คุณ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณในเดือนพฤษภาคมที่จะเกิดขึ้นนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวมีนนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะ ขอ 5 ใบนะคะ อีก 3 ใบนะคะ ไพ่สถานการณ์นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะ ก็จะมีไพ่2ไม้เท้านะคะ ไพ่4ถ้วยนะคะ ไพ่7ถ้วย ไพ่3ดาบ7ดาบนะคะ โอเค พูดถึงตัวไพ่ก่อนนะคะ มันก็ยังคงเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ มันมีใครบางคนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกได้สักทีนะคะ คือไม่ว่าใครจะเข้ามาก็ ไม่ได้สนใจนะ ไม่ได้คิดที่จะ ใส่ใจมากนะคะ อาจจะมีหลายเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรคะ อยากทำหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเบื่อเรื่องความรักตอนนี้ แล้วก็ไปโฟกัสกับอนาคตของตัวเอง ก็จะเป็นในสถานการณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า ในบางเคสบางกรณีนะคะ ไอ้เรื่องราวของความรักสามเศร้าเนี่ย การที่มีคนแอบอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย มีคนอื่นอยู่อีกนะคะ มันก็อาจจะยังคงอยู่นะคะ มันก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าในสถานการณ์ของตัวคุณน่ะ มันก็ยังมีไพ่3ดาบขึ้นมาอยู่ดีนะคะ แล้วก็ของฝั่งเขาก็ยังคงมีความไม่ไว้วางใจอ่ะ เรามองว่าณเดือนนี้คุณเองก็อาจจะยังแก้ปัญหาในเรื่องของอะไรที่มันยังเก็บซ่อนไว้หรือยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองกับเขาได้แบบ 100% อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะสลับกันได้นะ ก็เลยอาจจะทำให้ตอนนี้มันอาจจะยัง เขาเองเขาก็อาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้กับคุณมากเท่าไหร่ เพราะว่าคุณเองก็ยังแก้ปัญหา ที่ผ่านมายังไม่จบอะไรเงี้ยนะคะ ก็ยังไม่ได้เคลียร์กันครบทุกเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูไพ่เพิ่มเติมให้กับ3ดาบกับ7ดาบก่อนนะคะ ว่ามันต้องการสื่ออะไรนะ เพราะเรามองว่าสถานการณ์หลักๆของพวกคุณน่ะ มันคือ10เหรียญนะคะ เราคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในครอบครัวแล้ว เราก็เลยไม่แน่ใจว่า3ดาบกับ7ดาบเนี่ยมันต้องการสื่ออะไรนะคะ ขอไพ่เพิ่มให้กับ3ดาบกับ7ดาบนะคะ ไพ่ที่เปิดเพิ่มมาได้3ใบนะคะ ก็คือ9เหรียญนะคะ ไพ่Strength นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ไพ่6ดาบนะ โอเค เราว่าอย่างนี้ค่ะ สิ่งที่ต้องการสื่อก็คือว่า โอเค ตัวคุณหรือตัวเขานะคะ ตอนนี้อาจจะค่อนข้างที่จะมีทางเลือกในชีวิต เหมือนเป็นคนโสดที่มีความสุข ก็เลยอาจจะยังคงอยากที่จะใช้ชีวิต โสด หรือว่ายังแฮปปี้กับความเป็นโสดอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะหมายถึงอย่างนั้นก็ได้ หรือในบางกรณีบางคนนะคะ การ หมายถึงว่าอาจจะมีการกลับมาของความรักครั้งเก่าอะไรแบบนี้นะคะ การวนกลับเข้ามา หากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเกิด เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ หรือในอีกความหมายหนึ่งอะเรามีความรู้สึกว่า10เหรียญเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้า สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้รับการ แก้ไขหรือว่ามันไม่ได้รับการ ตัดสินใจให้เสร็จอะค่ะ คือเรามองว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ มันจะสามารถที่จะพากันไปต่อได้ ถ้าไอ้เรื่องราวความเจ็บปวดในความรักหรือการปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยมันได้รับการแก้ไข แต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เราว่าคนของคุณหรือไม่ก็ตัวคุณนะคะ คงเลือกตัดสินใจที่จะอยู่คนเดียว อยู่เป็นโสดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง คือเป็นคนที่สตรองอยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะคะ แล้วก็เลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วก็มองหาอนาคตของเขาเองนะคะ เราว่าอาจจะเป็นความหมายแบบนี้ก็ได้นะคะ คือณเดือนนี้มันก็ยังคงมีความไม่ชัดเจน ความคาราคาซังในเรื่องของความรู้สึก ความเสียใจอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แต่เรามองว่าพลังงานของตัวคุณคือการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ความสุขเราคิดว่าถ้าคุณเปลี่ยนแปลงแล้วขจัดปัญหา ทุกอย่างในชีวิตออกไปได้นะคะ คุณจะสามารถกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ใช่เฉพาะกับคนรักก็ได้นะคะ ครอบครัวของคุณด้วยนะ จะสามารถกลับมาสมบูรณ์ มามีความสุขมาอยู่ร่วมกันมาอบอุ่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าพูดไปถึงคนที่คุณกำลังดีลด้วย หรือถ้าคุณอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ของการเป็นทางเลือกของอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะ เรามองว่าเขาก็คงไม่รอแล้วเหมือนกันนะคะ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันก็ไม่ได้ มันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นนะ ถ้ามันดูมีทีท่าว่ามันจะไม่ชัดเจนหรือมันจะไม่โอเค มันไม่ตอบโจทย์เขา เขาก็อาจจะเลือกที่จะใช้ความเข้มแข็งของเขา แล้วก็ตัดสินใจที่จะอยู่เป็นโสดหรือจะออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับสถานการณ์ของเพื่อนๆชาวมีนนะ ก็อยากให้คุณแก้ปัญหาให้ได้ในเดือนนี้นะคะ พยายามเข้านะคะเพื่อนๆชาวมีน เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำของไพ่ Oracle กันนะคะ เริ่มจากคำแนะนำของ Romance Angel กันก่อนนะคะ ขอไพ่1ใบนะคะให้กับ โอ้ มาเร็วมากเลยนะคะ Pay attention to the red flags ค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่ Work Your Light นะคะ Work Your Light จะให้คำแนะนำอะไรกับเพื่อนๆชาวมีนบ้างนะคะ และเราขอเปิดให้1ใบนะคะ อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นคำแนะนำจากไพ่ Sacred Traveler นะคะ นักเดินทางนะ ดูว่าชีวิตของเรานะคะ อยู่ในช่วงไหนของการเดินทางนะคะ แล้วก็เขาจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ถ้าไพ่ไม่ออกเราจะขออนุญาตเปิด1ใบนะคะ โอเค ใบนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคำแนะนำจาก Oracle ของเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่เราพยายามที่จะไปหาความเชื่อมโยงของไพ่ทั้ง3ใบนะคะ ความหมายของไพ่ทั้ง3ใบที่ต้องการสื่อให้กับเพื่อนๆก็คือเป็นการ confirmation ค่ะ Romance Angel นะคะ ให้คำแนะนำ pay attention to the red flags นะคะ แล้วก็ไพ่ Work Your Light Oracle นะคะ เป็น Akasha นะคะ Your guidance is divinely guided นะคะ ความหมายของไพ่ใบนี้คือพูดถึงว่าตอนนี้ คุณกำลังได้รับคำแนะนำอะไรบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ ให้คุณเปิดใจรับฟังนะ มันเป็นเรื่องของการบอกให้คุณเดินหน้านะคะ เป็น เหมือนกับว่าให้คุณลอง เปิดใจนะคะ ให้กับ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะ แล้วก็ Infinite Abundance นะคะ ไพ่ของนักเดินทางบอกว่าตอนนี้ abundance is pouring into your life ถึงเวลาในช่วงของความอุดมสมบูรณ์ของการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เราอะมองว่าไพ่ทั้งสองใบเนี้ย ไพ่เนี้ยใบเนี้ยตรงกับ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ซึ่งเป็นไพ่การเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ เรามองว่า เราอ่านไม่ผิดและเราเข้าใจไม่ผิดอะค่ะว่าชีวิตคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่มันดีขึ้น ซึ่งมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณมันอุดมสมบูรณ์ขึ้นน่ะ มันเหมือนถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับความสุข มันคือการเติมเต็มเนี่ยค่ะ บริบูรณ์นะคะ แต่ว่า มันมีบางอย่างที่เรายังคง ติดค้างอยู่กับไพ่3ดาบ7ดาบเนี่ย มันเป็นความหมายเดียวกันเลยกับการที่เขาเตือนให้คุณระวังอะไรบางอย่าง มันจะมีทราย บางอย่างที่บอกให้คุณระวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ ถ้าสมมติว่าถ้ากลับกันนะ ถ้าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีใครเข้ามาให้โอกาสคุณน่ะ คุณอาจจะต้อง ระวังนิดนึงนะคะถ้าเขามีปัญหาคาราคาซังในเรื่องความรักอยู่อ่ะ หรือมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนอ่ะ คุณต้องให้เขาเคลียร์ให้มันจบให้มันชัดเจนก่อน จำได้ไหมคะ ไอ้ไพ่ ไอ้เรื่องการปิดบัง การมีเรื่องที่มันแบบ อาจจะไม่ได้ชัดเจนอยู่ มันเลยทำให้มันยังไม่มีการแบบเริ่มต้นใหม่อะค่ะ เขาอาจจะแนะนำให้คุณน่ะ บอกให้คนคนนั้นของคุณน่ะ เขาเคลียร์เรื่องราวพวกนี้ให้ได้ซะก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้มาคบกันเดินหน้ากันต่อไปได้ หรือว่าในกรณีที่ตัวคุณเองอ่ะ เป็นคนที่เคยมีปัญหา ต่างๆ ในเรื่องของความสัมพันธ์มาก่อน ถ้าตัวคุณเองเป็นคนที่สร้างปัญหา เขาก็อยากจะให้คุณไอ้กำจัดไอ้สิ่งที่เป็น red flags เนี่ย ปักธงแดงเรื่องที่คุณยังไม่แก้ ให้คุณแก้ให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันถึงจะกลับมาดีได้ แบบนี้นะคะ ให้คุณ เดินตามทางที่คุณ ได้รับคำแนะนำมา ซึ่งตอนนี้ถ้าข้อความที่คุณได้รับคำแนะนำเนี่ยก็คือการที่อยากให้คุณแก้ปัญหาทั้งหลายแหล่นะคะ เพื่อที่จะได้มีการแบบเริ่มต้นใหม่อ่ะ จะได้มีอนาคตใหม่ๆอ่ะ จะได้มองไปถึงอะไรข้างหน้าร่วมกันนะคะ คือตัวคุณเองตอนนี้ อาจจะไม่ใช่คุณก็ได้นะคะ มันมีปัญหาในเรื่องของทางเลือกเข้ามาของโอกาสเข้ามาของการไม่โฟกัสอะไรอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราว่าคุณควรที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วทำให้มันชัดเจนนะคะ เพื่อที่ว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะได้เป็นอะไรที่เป็นแบบ สุขสมบูรณ์อะเป็นอะไรที่ยั่งยืนนะคะ เป็นช่วงเวลาของการแบบ เก็บเกี่ยวความสุขความสมบูรณ์น่ะ ซึ่งเป็นความหมายเดียวกันกับไพ่10เหรียญนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆชาวมีนเราหวังว่าเพื่อนๆจะได้มีช่วงเวลานั้นนะคะ เราเอาใจช่วยนะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะโควิดกำลังระบาดนะ อยากให้เพื่อนๆระวังรักษาสุขภาพนะคะ ให้แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดทุกคนเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบการอ่านไพ่ความรักของเรานะคะ แล้วก็เนื้อหาสาระของช่องเราก็กดติดตามหรือว่ากด subscribe ช่องเราไว้ได้เลยนะคะ สั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาฟังแล้วก็อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ